สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ขอบสนาม Man of the Day ฮะและวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนักเตะฟอร์มดี ฟอร์มแจ่ม ฟอร์มเทพประจำยูโร 2020 ค่ำคืนที่ผ่านมากันครับ และคนสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับก็คือแกเร็ธ เบลครับ ต้องยอมรับนะครับว่าแกเร็ธ เบลเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่เป็นคนสำคัญของทีมชาติ ในเกมที่ทีมชาติเวลส์นะครับสามารถเอาชนะตุรกีไปได้ 2-0 เขาสามารถทำไปได้ถึง 2 แอสซิสต์ครับและวันนี้นะครับต้องบอกว่าเรามีอีกหนึ่งสถิติดีๆของแกเร็ธ เบลมาให้ดูนะครับว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างฮะมาดูกันครับสถิติของเขานะครับเขาสามารถสัมผัสบอลไปถึง 51 ครั้ง จ่ายบอลไปทั้งหมด 24 ครั้งนะครับแล้วก็จ่ายบอลสำเร็จไป 83%ต้องบอกว่าจ่ายน้อยแต่จ่ายนะจ๊ะเลี้ยงสำเร็จไปถึง 2 ครั้งนะครับและสามารถดวลกลางอากาศชนะไปถึง 3 ครั้งครับผมแท็กเกิลสำเร็จไปถึง 100%นะฮะโอ้โหเป็นอีกหนึ่งคนที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับเคลียร์บอลไปถึง 3 ครั้งแล้วก็ตัดบอลได้ไปถึง 2 ครั้งครับและจุดสำคัญที่สุดครับเขาสามารถเรียกจุดโทษให้ทีมได้ 1 ครั้ง แต่เขาพลาดจุดโทษไปครับน่าเสียดายจริงๆครับแล้วก็ยิงตรงกรอบไปถึง 2 ครั้งครับแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสสำคัญนะครับไปถึง 5 ครั้งโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะแล้วก็แอสซิสต์2ครั้งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับและนี่คือแกเร็ธ เบลครับ Man of the Day ประจำค่ำคืนที่ผ่านมาของยูโร 2020 ครับและเพื่อนๆคิดว่าแกเร็ธ เบลเนี่ยจะสามารถพาทีมชาติเวลส์ผ่านเข้ารอบลึกไปถึงไหน ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมวิวฟองฟอดต้องขอขอบคุณ ChangFootballMoments นะครับคอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนามครับและพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีนักเตะคนไหนที่ฟอร์มแจ่มฟอร์มเทพใน Man of the Day เรามาเจอกันครับสวัสดีครับ
ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม